สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาพาดูจุดกลับตัวของราคาทองคำกันบ้างนะครับ ว่านิสัยของทองคำนะครับ ก่อนที่จะกลับตัวเนี่ยมันมักจะทำพฤติกรรมยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟทองคำที่ time frame 1ชั่วโมงนะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยก่อนที่ราคาทองคำจะกลับตัวนะครับ สิ่งที่มันมักจะทำอยู่เสมอๆก็คือมีการแทง new high หรือว่าแทง new low ก่อน แล้วก็เบรกกลับไปในฝั่งตรงกันข้ามอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าไปไล่กราฟดูนะครับ มักจะเจอพฤติกรรมอย่างนี้อยู่เสมอๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเราดูแค่ว่าการเบรกทำ new high หรือ new low อย่างเดียว ถ้าเราดูแค่นี้นะครับ มันจะไม่เพียงพอ เพราะว่าในระหว่างทางเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดพฤติกรรมแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราจะนำมาใช้คัดกรองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวจริงๆนะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือสัญญาณ Divergence จาก RSI นะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าราคามีการแทง New Low นะครับ อย่าง ในช่วงล่าสุดนี้เลยนะครับ ช่วงล่าสุดจะเห็นได้ว่าราคานะครับได้มีการแทง New Low ลงมานะครับ แล้วก็ได้เกิดสัญญาณ Divergence จาก RSI นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอเกิด Divergence แล้วเนี่ยเราจะยังไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยกราฟมีโอกาสจะกลับตัวจริงหรือเปล่า สิ่งที่เราจะ confirm ใช้ confirm ก็คือ ในช่วงระหว่าง สอง swing low นะครับของ Divergence นะครับ เราไปหาจุดที่มันทำ swing high สูงสุดเอาไว้ ถ้าราคามีการ break swing high กลับขึ้นไปเมื่อไหร่ นั่นคือเราจะมองได้แล้วนะครับ ว่าราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับตัวไปอีกฝั่งหนึ่ง หรือถ้าไม่ได้กลับตัว ก็มีโอกาสที่จะพักตัวขึ้นไปรอบใหญ่ ซึ่งจะ ก็ถือว่ามีระยะเพียงพอให้เราเข้าไปเก็บกำไรได้นะครับ ประมาณหลักพันจุดขึ้นไปอะไรประมาณนั้นนะครับ จุดถัดมาเดี๋ยวมาดูนะครับ ที่บริเวณ swing high จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะครับ ได้ขึ้นไปแทง new high แล้วก็มีการ ย้อนกลับลงมาเบรก อย่างรวดเร็วนะครับ นี่คือพฤติกรรมของมัน แล้วก็จะเห็นได้ว่า ราคานะครับตรงนี้ผมตีไว้ผิด ราคาเนี่ยมัน เริ่มจะเกิดสัญญาณแบบ divergence มาได้สักระยะก่อนแล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นนะครับ ราคาได้กลับลงมา break swing low นะครับ พอมันย้อนกลับมา break low เมื่อไหร่นะครับ low ของ divergence เนี่ย ก็จะทำให้เรามองว่าทองคำมีโอกาสที่จะกลับตัวลงหรือพักตัวลงรอบใหญ่ได้ต่อ ส่วนจุดนี้นะครับก็จะเป็น divergence นะครับ เช่นกัน จะเห็นว่าทองคำลงมาแทง low แล้วก็ไต่กลับขึ้นไปจน break high ได้เลยนะครับ พอ break high ได้เมื่อไหร่เนี่ย ราคาก็มักจะกลับตัวหรือพักตัวขึ้นรอบใหญ่อย่างที่ผมกล่าวไว้นะครับ ซึ่งณจุดนี้เนี่ยมันก็ขึ้นไปประมาณ 3,000 จุดนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่เป็นการไปแทง new high ในรอบใหญ่เลยก็ตามนะครับ แต่ระยะก็มีเพียงพอที่จะให้เราเข้าไปเก็บ กำไรในฝั่ง buy ได้ สิ่งสำคัญนะครับก็คือถ้าราคามีการแทง new low แล้วย้อนกลับขึ้นไป break high พร้อมกับ divergence เมื่อไหร่เนี่ย เราจะรู้ก็ต่อเมื่อมันขึ้นไปเบรกนะครับ break swing นี้เท่านั้น ถ้าระหว่างเนี้ยที่ลงมาทำ divergence อยู่นะครับ ถึงแม้จะเกิดสัญญาณ divergence เนี่ย เราจะยังไม่เข้า buy นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันจะเป็น divergence แล้ว divergence อีกแล้วลงต่อยาวๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรอให้ราคามัน confirm ด้วยกันย้อนกลับขึ้นไป break swing high ก่อนนะครับ ส่วนฝั่งขาลงก็เหมือนกันนะครับ ต้องให้ราคาแทง new high แล้วย้อนกลับมาเบรก จุด low ต่ำสุดของยอด high ทั้งสองยอดนะครับ เราถึงจะเริ่ม รู้ว่าราคามีโอกาสที่จะกลับตัวลง แล้วค่อยไปหาจังหวะเข้าเทรด ในฝั่ง sell ตามเทคนิคต่อไป นะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ว่าเทคนิคท่านใดจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ ตีเส้นทิ้งเอาไว้แล้วล่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องให้วิดีโอมันยืดเกินไปนะครับ จะเห็นนะครับว่าพฤติกรรมเนี่ยมันจะเกิดซ้ำๆอยู่เสมอๆนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ RSI หรือ indicator อะไรก็ตาม มาช่วยคัดกรองอีกต่อหนึ่งอะแล้วเราไปดูแค่การทำสวิงอย่างเดียวนะครับ เราจะโดนหลอกค่อนข้างบ่อย มันจะมีจังหวะหลอกหลายรอบอยู่นะครับ ระหว่างทางแบบนี้ เช่นขึ้นไป break high แล้วก็ย้อนกลับมาแทง low อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่ได้มีสัญญาณ divergence ที่ชัดๆจริงๆนะครับ มีโอกาสที่จะโดนหลอก ซึ่งสัญญาณ divergence ที่ชัดนะครับ ก็คือจะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือเป็น 2 ยอดแบบรอบใหญ่อย่างนี้ ถ้าเป็นแบบเล็กๆอย่างเงี้ย เราจะไม่นับนะครับ เป็นเล็กๆอย่างเงี้ย เราไม่นับ ให้พยายามมอง divergence ที่มันเป็นรอบอย่างนี้นะครับ เป็นรอบสวิง รอบสวิงตามกราฟแบบชัดๆอย่างนี้เลย นะครับ พวกสวิงย่อยๆย่อยๆอย่างเงี้ยเราอย่าไปนับว่าเป็น divergence นะครับ เพราะว่าถ้าไปมองเล็กแบบนั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะโดนหลอกสูง นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคแรกในการดูจุดกลับตัวของทองคำนะครับ ซึ่ง ก็คือเป็นการดูพฤติกรรมที่เคยเกิดขึ้นมาบ่อยๆ ทีนี้ถัดมานะครับ ก็คือจุดกลับตัวของ SPDR นะครับ ก็คือกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ผมได้ทำวิดีโอไปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราดูยังไง อันนี้จะเป็นกราฟที่ผมได้ตีกรอบ จุดซื้อขายของ SPDR ไปตามวิดีโอก่อนหน้าเลยครับ ที่ผมได้ตีไว้นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ถ้าหากราคาเป็นขาลงมาตลอดทางแบบนี้นะครับ แล้ว SPDR เนี่ยก็จะมีการขายมาตลอดทางแหละ แล้วก็หาจังหวะเข้า sell ตามจุดของ SPDR ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยพอมาถึงจุดจุดหนึ่งก็คือจุดที่ SPDR มีการขาย นะครับ แล้ว จุดขายสุดท้ายของ SPDR เนี่ย SPDR โดนราคาเบรกกลับขึ้นไปนะครับ นั่นคือเป็นจุดที่ราคาทองคำ มักจะกลับตัวเช่นกัน ในส่วนฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ก็คือถ้าหากราคา ปรับตัวเป็นขาขึ้นไปเรื่อยๆ แล้ว SPDR ก็มีการซื้อไปตามทางนะครับ เข้าซื้อไปตามทางก็คือกรอบสีเขียว แล้วจุดเข้าซื้อของ SPDR จุดสุดท้ายโดนเบรกกลับลงมานะครับ ซึ่งก็จะเป็นแถวนี้ การเบรกนี่คือต้องเบรกลงมาชัดๆเลยนะครับ เบรกลงมายืนต่ำกว่าเลย ถ้าแบบแทง low อย่างนี้เราไม่มองนะครับ แทง low ทิ้งหางไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีดกลับอย่างนี้เรายังไม่เอานะครับ รอให้เบรกลงมาแบบชัดๆก่อน นั่นแหละครับ ถ้ามันเกิดลักษณะแบบนี้เมื่อไหร่ ให้ระวังไว้เลยว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะกลับตัวลง ต่อมาก็จะเป็นจุดนี้นะครับ จะเห็นว่า หลังจากที่ราคาทองคำได้กลับฝั่งลงมาแล้วนะครับ ระหว่างทาง SPDR ก็จะมีการเข้าขายขายขายมาตามทาง แล้วจุดขายจุดสุดท้ายของ SPDR คือตรงนี้นะครับ ที่ผมได้ตีกรอบเอาไว้ โดนเบรกกลับขึ้นไป ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้น พอปรับตัวขึ้นไป ในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงสั้นๆนะครับ ที่ไม่กี่วัน ที่ทองคำปรับตัวขึ้นแล้ว SPDR ก็มีการซื้อไปหนึ่งครั้ง ซื้อไปหนึ่งครั้งตรงนี้ แล้วจุดนี้ครับโดน ทองคำราคาทองคำเบรกกลับลงมา ซึ่งเราจะมารู้ได้ก็คือหลังจากที่เบรกมาแถวๆประมาณแถวนี้แล้วล่ะ ก็คือมีการซื้อตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็โดนเบรก ก็คือเบรกลงมาตรงนี้แล้วมันยืนราคามันยืนได้นะครับ ก็คือมีการ test กลับขึ้นไป test พอเบรกปุ๊บแถวๆนี้ครับมีการดีดขึ้นไป test แล้วก็เทกลับลงมาต่อ นั่นหมายความว่าจุดซื้อของ SPDR มันโดนเบรกแล้วราคามันดันยืนอยู่นะครับ ราคาก็จะกลับตัวลงแล้วก็กลับตัวลงมายาวเลย ซึ่งตอนนี้นะครับก็คือราคาทองคำเนี่ย ก็ได้เบรกจุดขายของ SPDR กลับขึ้นไปแล้ว นั่นหมายความว่าราคาทองคำตอนนี้ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้ต่อนะครับ แล้วระหว่างทางณตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่เห็น SPDR มีการเข้าซื้อเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าตาม ระบบ ตามเทคนิคนี้แล้วการดูจุดกลับตัวด้วย SPDR นะครับ ก็อาจจะต้องรอให้ SPDR มีการเข้าซื้อสักรอบหนึ่งก่อน แล้วก็จุดเข้าซื้อนั้นเนี่ยโดนราคาเบรกกลับลงมา เราจึงจะมองว่ากราฟมีโอกาสกลับตัวลงมาอีกครั้งนะครับ เทคนิคการดูเทคนิคที่3นะครับก็คือดูค่า sentiment นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้วเช่นกันสำหรับค่า sentiment นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกเป็นข้อมูลการซื้อขายของเทรดเดอร์นะครับ ซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วล่ะก่อนหน้านี้นะครับ ก็วันนี้จะไม่อธิบายอะไรมากนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทองคำได้ปรับตัวลงมายาวๆเนี่ยฝั่ง long นะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำนวนล็อตเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 35,000 ล็อตเลยนะครับ ส่วนฝั่ง short เนี่ยจะมีอยู่ไม่ถึง 10%เท่านั้น นั่นหมายความว่าระหว่างที่ทองคำได้ปรับตัวลงมายาวๆในช่วงรอบล่าสุดเนี่ยรอบใหญ่ล่าสุด คนที่อยู่ฝั่ง long หรือฝั่ง buy เนี่ยโดนลากจนขาดทุนกันไปแทบจะหมดนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยฝั่ง long เริ่มเหลืออยู่แค่ 62% นะครับ ฝั่ง long เหลืออยู่แค่ 62 แล้วฝั่ง short เริ่มจะเยอะขึ้นแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าฝั่ง short เปอร์เซ็นต์ตีกลับขึ้นไปสูงกว่าฝั่ง long เมื่อไหร่นะครับ ราคาทองคำมีโอกาสที่จะกลับไปเป็นขาขึ้นยาวๆได้อีกครั้งนะครับ แต่จะให้ดีเนี่ยควรจะให้ฝั่ง short เยอะกว่าฝั่ง long แบบชัดๆหน่อยนะครับ อย่างเช่นประมาณ 70% ต่อ 30% ขึ้นไปหรือ 80 ต่อ 20 ขึ้นไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พวก volume ตรง volume lot นะครับที่มันแสดงนะครับ ถ้ามันเยอะกว่ากันมากๆเนี่ยให้รู้ไว้ได้เลยนะครับ ว่าตอนนั้นเมากำลังจะโดนลากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปสวนเมาก็คือเข้าฝั่งตรงกันข้าม ตอนนี้เนี่ย ฝั่ง short ยังไม่ได้เยอะกว่าฝั่ง long เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองคำอาจจะยังไม่ได้กลับไปเป็นขาขึ้นในรอบใหญ่ยาวๆเหมือนช่วงที่ลงมานะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถเก็บรอบสั้นๆได้อยู่ เพราะว่า ด้วย จุด SPR นะครับโดนเบรกขึ้นไป ในระหว่างนี้เราก็จะใช้เทคนิคของ SPDR กันต่อไปก่อนนะครับ จนกว่าข้อมูลอะไรจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าจุดเข้า buy ของ SPDR โดนเบรกกลับลงมา เราค่อยเปลี่ยนกลับมาเล่นฝั่ง sell ระหว่างนี้เราก็เล่นฝั่ง buy กันไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 3 เทคนิค การหาจุดกลับตัวของทองคำนะครับ ซึ่งก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเทรดเดอร์หลายๆท่านนะครับ หากมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถมาพูดคุยสอบถามกันได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ